สวัสดีค่ะ มงคลถาวรกิจวันนี้ขอนำเสนอพัดลมอุตสาหกรรมใบแดงทดสายพานรุ่น เอส ศูนย์ สามหก เอ ค่ะ วันนี้เราจะมีสองแบบให้เลือก คือขาเตี้ยและขาสูง ตัวขาเตี้ยความสูงจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก เซนติเมตร ส่วนความกว้างวัดจากขาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เซนติเมตร ส่วนตัวขาสูงนะคะ ความสูงจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร ความกว้างวัดจากขาจะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เซนติเมตร วัสดุที่ใช้นะคะเป็นเหล็กคุณภาพสูง เคลือบด้วยสีฝุ่นเกรดดี ผลิตโดยช่างที่มีความชำนาญมากว่า ยี่สิบ ปี พร้อมนี้นะคะเรายังได้รับมอก.ตามมาตรฐาน ข้อดีของรุ่นทดสายพานนะคะ คือเสียงเบา มีอายุการใช้งานที่ยาวนาน และยังคงมีประสิทธิภาพ เพราะการทำงานของตัวมอเตอร์แยกออกจากตัวพัดลม ทำให้ตัวพัดลมไม่ได้รับภาระหนักจนเกินไป ตัวนี้นะคะเราจะมีเบรกเกอร์ safety ที่ให้มาเพื่อกันไฟตก และยังให้สายไฟมาแบบจุกๆ ห้า เมตรกันเลยค่ะ ตัวรุ่น เอส ศูนย์ สามหก เอ ตัวนี้นะคะ มีที่ปรับองศามาให้ด้วย สามารถปรับองศาได้ สามารถคว่ำได้ หงายได้ นอกจากนี้นะคะ ทาง MTK ของเรายังใส่ใจเรื่องตัวล้อเป็นพิเศษ เพราะตัวล้อต้องคอยรับน้ำหนักของตัวพัดลม ตัวล้อนี้นะคะเป็น พี ยู อย่างดีที่สามารถล็อกได้ทั้งสี่มุม ข้อดีของล้อที่เป็น พี ยู นะคะ ก็คือไม่ลอก ไม่กร่อน ไม่แตกง่าย และมีความแข็งแรงทนทานค่ะ อย่างที่รู้กันดีนะคะว่าพัดลมอุตสาหกรรมของ MTK ของเราสามารถหมุนได้อย่างอิสระแทบทุกรุ่นเลยค่ะ ก่อนที่จะเปิดพัดลมทุกครั้งลูกค้าต้องมั่นใจว่าได้ล็อกล้อทั้งสี่มุมแล้วนะคะ เพื่อให้มั่นใจว่าจะไม่เกิดอันตราย งั้นเรามาดูขั้นตอนในการเทสพัดลมกันเลยค่ะ งั้นวันนี้ทาง MTK ของเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ